ซื้อรถคันนี้ ซื้อรถคันนี้ เหมือนได้รถป้ายแดง
ทำไมอะพี่
ทำไมเหรอครับ
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดู
เออ
นะเหมือนกับรถป้ายแดง แต่มีอย่างเดียวที่ไม่เหมือน
อะไรพี่
ราคา
ทำไม
ราคาถูกกว่าป้ายแดงได้สองสามแสนนี่
สุดอีกแล้ว
นี่เป็น New ไทรทันปี สองพันยี่สิบสอง วัยรุ่นจ๋า ดูชุดแต่งรอบคันดูภายใน โอ้โหหอมมาก
สวยกริบ
กลิ่นป้ายแดงยังอยู่เลยเอ้ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยไปรุ่นจ๋าพี่น้องบ้องไปเอ้ยพี่น้องเบิ้งชุดแต่งเอสสปอร์ตรอบคันสเกิร์ตรอบคัน
อืม
แม็กก็แม็กเวลแล้วก็ขอบแดงอีก
อืม
นี่มันดำตะเข็บแดงชัดๆนะโอ้โหพี่น้องดูยาง
อืม
ยางสองห้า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 สิบแปดโอ้โหนี่มันใส่ของแพงกันเลยนี่ ไอ้เสมรถก็เป็นมือสองเจ้าทำไมไม่ใส่ของถูกๆให้ลูกค้า เจ้าทำไมไม่ใส่ของที่ไม่มียี่ห้อ
อืม
ไอ้เสียมเอ๋ยเจ้าทำไมไม่สั่งของเคียงกง หรือว่าเอาแม็กมือสองไปทำสีมาใส่ให้ลูกค้าเอานะใส่ของใหม่ทำไม
เออ
ไอ้เสียมเอ๋ยนะเพราะอะไรครับ เราอยากก็เหมือนเราเป็นผู้บริโภคอะเราอยากได้ของใหม่ไหม
ครับ อยากได้ครับ
เออ แล้วลูกค้าเขาจะอยากได้ของมือสองไหม
ไม่ครับ
นั่นน่ะเห็นไหม
อืม
ใจเขาใจเราแล้วก็ต้องจัดให้เขาให้เขาประทับใจ
อืม ครับ
ซื้อออกไปแล้วก็ต้องมาซื้ออีกสองคันสามคันเขามีน้องมีพี่
น้องเมีย
เออน้องเมียมีเพื่อนทำงานโรงงานเฮ้ยมึงไปเอาแล้วไอ้เสมรถซิ่งเลยนะกูไปเอามาแล้วนี่เป็นไงเออโมเมนต์ใส่มือสองแม็กกับมือสองล้อกับมือสองนะอลุงอะไรประตูประตูนะขับไปอยู่ล้อล้อหลังแซงล้อหน้าออกไปพุ่นเลยไฟแดงไปพุ่น <laughs> เออประตูนี่ครับปิดประตูดังเขาแรกเขาแรกเขาแรกมือข้างนี้ก็ต้องหนีบประตูเอาไว้
เออ
นะมันจะหลุดนะอันนั้นโมเมนต์ไอ้เสียมกับพี่น้องเอ้ยเออเขาขายเอาไปเขาต้องเอาชื่อเสียงเราขายแต่ต้อนไป
เออ อืม
โมเมนต์ขายคันเดียวแล้วปิดเต้นหนี <laughs> แม่นบ่
แม่นครับอ้าย
<laughs> เออคันเขาขายดีขายลูกค้าสินค้าที่งามเขาก็จะได้ลูกค้าต่อๆไปคันเขาขายบ่ดีมีแต่คนด่ามีแต่คนปล่อยมีแต่คนแซง
อืม ครับ แม่นครับอ้าย
ดีบ่ดีเผาพริกเขาเกียด่ากูอีกแม่นบ่
แม่นครับอ้าย
พี่น้องเอ้ยมันเป็นเวรเป็นกรรมด้วยนะเพราะฉะนั้นเขาทำมาค้าขายสุจริตเขาให้ของดีเขาก็เชื่อว่าเขานะโชคชะตาเขาต้องให้สิ่งดีๆกับเขา
แม่นครับอ้ายถูก
แม่นบ่แต่เขาเขาให้ในของบ่ดีกับเขาของบ่ดีมันจะขึ้นกับตัวเขา
อืม
แม่นบ่
แม่นครับอ้าย
เออคือจังคนขันเจ้าไปเฮ็ดของใส่เขาสักมือนึงของนั้นของที่มันบ่ดีก็จะเข้ามาตัวเก่าแต่ขันเฮานะเฮ็ดบุญมันเฮ็ดบุญเฮ็ดในสิ่งดีๆสิ่งดีๆก็จะกลับเข้ามาในตัวเฮา
อืม แม่นครับอ้าย
เออมันบ่มีผู้ใดเฮ็ดชั่วได้ดี ผู้ใดเฮ็ดดีได้ชั่วเสมอไปหรอกครับพี่น้องแม่นบ่
แม่นครับอ้าย
เอออีกอย่างน้อยนึงเดี๋ยวกูจะไปบวชแล้วเด้เนี่ย
บวชเสียอ้าย
<laughs> เอ้านี่คือไททันสี่ประตูครับพี่น้องเอ้ยภูเขาเลี้ยงรถได้ยังเสีย
เออ เข้าจักหน่อยแหน่อ้าย
เรียกไม่แลนแค่หนึ่งหมื่นเก้าพันโลปอ ด
แม่นหยังอ้าย
นะไม่แห้งมีอย่างเดียวคือบ่คือรถป้ายแดงก็คือราคา
ราคาครับ
ถือกูกันหลาย
โอ๊ยงามแรง
ถือกูกันหลายครับพี่น้องเอ๋ย
ถูกแรง ถูกแรง
เออถือแห้งและที่สำคัญนะไอ้เสียมบ่ได้ไปเก็บเงินดาว เงินจอง เงินเฮ็ดสัญญา
อืม
เงินค่าส่งรถ
อืม
ต่างจังหวัดบ่ได้ไปเก็บค่าน้ำมันเขา คือบางนีบริการให้ฟรีเบิด
อืม
นะช่องเกษมรถซิ่งนี่นะผู้ติดตามนัก เฟซบุ๊ก สี่แสนห้าหมื่นคน TikTok ห้าแสนเกือบหกแสนแล้วตอนนี้ YouTube เจ็ดแปดหมื่นนะไอ้พวกที่มันช่องหน่อยก็นี่นะมันดูดคลิปไปทั้งช่องปลอม
อืม
นะไปเก็บเงินจองเจ้า
เออ
พี่น้องเอ๋ยเบิ้งดีๆเด้อพี่น้องซอยกันเบิ้งซอยกันไล่ซอยกันแซ่นะมาดูเบิ้งของเครื่องครับ มาเบิ้งของเครื่องเห็นไหนเครื่องไหมบ่
งามแรงอ้าย
ก็บอกแล้ว คือยังได้รถป้ายแดงเอาคันนี้ไปอ่ะคือยังได้รถป้ายแดงรถ
ครับ ถูกความ
เออคือยังได้รถป้ายแดงรถคันนี้อ้าวฟรีดาวออกรถศูนย์บาทนะเริ่มผ่อนพูดเลยปีหน้ามกรากุมภาขับฟรีประมาณหกสิบมื้อถึงเก้าสิบมื้อแล้วขับฟรีไปก่อนบ่ต้องตื่นเต้นนะเจ้าจะได้โทรหาไอ้อีกแท้ๆนะโมเมนต์รถพังหรืออย่างเนี้ยไอ้เสียมครับรถเจ้านี้เอ่อจะได้ใจค้างงวดมื้อใดครับ
ทำไมอ้าย
<laughs> ไอ้ให้พี่น้องไปสร้างโตไอ้ให้พี่น้องไปหาเงินไอ้ให้พี่น้องไปตั้งหลักโมเมนต์รถไปฮอดบ้านปุ๊บจอดปั๊บอีกห้านาทีเอ่ออ่านายก็พรุ่งนี้ต้องส่งค่างวดรถแล้วนะเฮ้ยกูเพิ่งจะรับรถนะ <laughs> โมเมนต์กับพี่น้องเอ๋ยเจ้าจะได้โทษน้ำหาไอ้เสมไอ้เสมครับตกลงเจ้าให้รถฟรีหรือจังไหนครับค่างวดคือประมาณตะเคีย
อืม
นั่นน่ะจักสั้นนั่นบ่
แม่นครับอ้าย
เออบางคนออกรถไปโอ้ยเสมครับนะขอบพระคุณหลายๆเด้อไอ้เสมเด้อข่อยมาสามข่อยออกมาสองเดือนสามเดือนแล้วข่อยไม่ได้จ่ายค่างวดเลย
อืม
นะข่อยก็เตรียมเงินไว้จะจ่ายแล้วรอบนี้ข่อยจะจ่ายสองงวดสามงวดเลย
อืม
นะเพราะว่าอย่างครับเขามีเวลาหาเงินเขามีเวลาหาทองเขามีเวลากระดิกโตได้เขามีเวลาคิดที่จะทำมาหากินบ่แม่นว่าเอารถไปแล้วก็ค่างวดก็มาเอารถไปแล้วก็คิดเครียดเลยมันบ่
แม่นครับอ้าย
เออเขาก็ต้องออกไปทำมาหากินออกไปสร้างเอาเงินเอากำไรเอาผลผลิตมาจ่ายค่างวดแม่นบ่
แม่นครับอ้าย
บ่แม่นว่ารับรถไปมื้อนี้มื้ออื่นไปกู้เงินหลอกร้อยยี่มาจ่ายค่างวดมันสิรอดบ่พี่น้องเอ๋ย
บ่รอดแล้วอ้าย
เออเอาฝากไว้ด้วยไอ้เสียงเป็นคนบ่ค่อยมักเว้าปานใดครับ <laughs> เอาสี่ประตูตั้งแต่วันนี้ถึงกลางปีหน้าเลยผ่อน สี่พันแปดร้อย บาทหลังจากนั้นผ่อน แปดเก้าพัน ออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวนะวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านพิมพ์คำว่าสุดสุดสุดก็ไอ้เสมนะแล้วแชร์ไปคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้สวัสดียามมื้อแลงพี่น้องได้ยังกินกับข้าวคอมเมนต์บอกด้านล่างแน่บางคนก็ส่งลาบส่งก้อยส่งซอยหางนะ ใต้คลิปไอเสียมเนี่ยส่งเข้ามาเพียบเลย เอานะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋ารับชมอยู่จากจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกด้วยนะจ๊ะ